สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนพี่น้องกันตอนนี้กำลังวุ่นวายยังบ่ทันได้เข้าที่กันพี่น้องเอ้ย
กันจูนกันไหมหนูแล้วเว้ย
ไม้บ่พูดเลยพูดก้อนนี้แหละแต่ไม่เห็นน้
ถ้าพ่อถ้าแม่ แม่ แม่พ่อก็มาพี่น้องเอ้ยลุงป้านาอากินน้ำกัน
อันนี้มันอั้นได้เลยนะนะ
หลายคู่หลายคนเนาะ
ำเห็นไม่ขึ้น
ปา
หลายโพดแล้วมันอั้น โอ้ยเขาว่าไดท่านมันสมควรสัตว์แล้ว
มามา
มาก่อนเพิ่นกินพักดอก
เราจะกินดอกแม่ก่อนก็นั่ง
นั่งเลย
ไปดีปลาลุงนะมันโป่งปังมาปลาหักมันบ่มีลุง
ถุญาลูก
ตัว
ทิมถวยติลูก บ่บักลาทิมถวยติ
ทีมถวย
อันนี้คือเออน้ำหมูกระทะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้
มึงนิ้วเดี๋ยวชู
มุดจิ้มลง
สบายดีลูกสบายดีสบายดีเห็นได้เอามือเห็น
เคียมึงดูย่อขึ้นมึงดูทานนะ
ไปลอย
เอามืออยู่ก็ได้อยู่
นี่นะมันก็เรื่อง
เรื่องได้ถีบไปถูกกับไปกี้
มันเป็นน้ำเต้าบ่วะ
มันเป็นน้ำเต้าเลย มันอันนั้นอันนี้ลูกตัวนี้มันกำลัง
กระโตกนี่เนาะ
ตีนเจ้ยตีนมึงไงก็พักนะ
ผูกแพน
แทนมึงเห็นแทน
ขอขอบคุณแม่หลายๆเนาะที่ได้เลี้ยงลูกหลานเลี้ยงอันเอื้อยน้องเนาะแล้วก็ขอขอบคุณหลาย
ขอบใจละลายๆเด้อผู้ผาเงินมาเลี้ยงหมูกระทะเธอนาจัดจุดใหญ่ๆนี่เด้อคนหลาย
ใหญ่ปานไหนวะ
ใส่มือ
อันนี้มันบ่ใหญ่
ๆสุดนานะสุดนานะขอ ขอกินอันขนมจีนบ่ขอกินข้าวปุ้น
กินยังก็ได้ เอาชุดใหญ่กว่าเก่า
ใหญ่กว่าเก่า
อันนี้มันบ่พอ
มันเป็นร้าน
เอื้อยน้องหลายพี่น้องเอ้ย
อยากขับรถมันยายไม่แห้งบ่ฮอดแล้วมันขับรถมัน
พอพอพอแล้วเฮ้ยพอแล้วไปพอแล้ว
มันบ่ให้มันจุก ผู้ใหญ่เรากินได้ทำนี่
ไม่เข้าหัวถึงช่องอยู่เลยอย่าได้จ้ะ เข้าหัวถึงช่องไงให้เข้าไปเอาไป
แม่พ่อบอลนี่จะ
เฮ้ยก็ไปนั่งรอเดี๋ยว
ขามันจุกเรือแล้วนะชั่ว
เอาบักหลาคอยังลูกเอามาเอามานะ
มีรถอยู่
ทางตากูแท้แหละได้นี่นะ
ทางตากูจะได้
แม่กำลังกินได้ดินะ
มันชูอยู่เอาน้ำมันลาดใส่เขารถ
สองคนต่อถ้วยสองคนต่อถ้วย
มันได้กินสามคนที่สิบเฮา
สามกับสามสามกับไปกินน้ำกัน จ้ะ
มากินมันแม่
ปรุงให้เขายังวะ
ใครเอาไป แม่พ่อวันนี้
ให้เด็กน้อยซะก่อน
ตัวไหนตัวไหนเพชรตัวไหนเพชรนี่
ผู้ใหญ่ก็อยาก
เอาวุ้นเส้นให้
มันชุกให้บ่เคยเฮ็ดมันบ่ชุกเลย
ร้านเลย ดำ วุ้นเส้นให้ร้านเลย
มาว่าไม่เต็มเพอบ่ตัวไหนเพชรนี่
บ่อยากไว้ได้กันเฮ็ดบ่ชุกแล้ว
เอาตัก
เพชรอยู่นี่
มันชุกแล้วบ่
ตักได้ไหม
ตัวนี้เพชรกับบ่ได้ที่มี
ป้า
เออเอาโลนะตามสบาย
อ้าว
มันจังไว้ดี
เขาว่าให้เขามานั่งแล้วก็เขามานั่ง
ท่านเขาวนบ่ทันได้กินบ่ข้ามดอกนั่งก็หากะสิลองนี่เอาน้องกันโลดเฮาเอาไปทน
อืม เอาตะเกียบ
ก็แบบนี้แล้วมันสิได้กินเนาะ
มาปะ
กินโลดข่อยบ่ยันเลี่ยนยันเรือ
กินกินปะ เอาลุงได้สะป้า ป้าลุงได้สะ
ไปได้เด้
ลุงโตนะไผลุงโตก็อยู่บ้าน
ลงจีนนะ
เออพี่เด้
จากมามาปรุงให้กูนั่นไปให้
แบ่งมาให้เราเหรอ
ไปไว้บ้องฮะ เอาอย่างก็ เอาเฮ็ด
ได้ชุกเลย
อืม
อันนั้นอ้อนใช้ถ้วย
เฮ็ดตัวเฮ็ดเฮ้ยไม่ร้านเลย
มันบ่ได้ได้ มันทัดชู มันสิเปื้อนมือ
ได้ชุกแล้วก็ ไผ่นั่นมันบ่เฮืองเต่า
บ้า
อืม แดงซื่อ
อย่ากระล้นดูไร
มันสิเผาอัน เออมันเป็นที่เผา
ดูนะ
เต่าจานไม่
อาจารย์ไม่
บ่ได้เต่าเอามาแต่ตัวหนึ่งตัวใดบ่แม่นเต่าปลาเซนหรือเต่าปลาอ่อนแหละ
เอามาแน่ พักนะมาตั้งอยู่ตรงกลางที่เอาไปยังหอดพุด
เนาะเฮ็ดไปลงเลยอีพ่อไปใส่บ่
แกไปไปมาจอเขาผู้หน้าบ่เทิง พี่ร้อยพี่พี่ มา
พักตัวนี้นะเฮ็ดระบาดแล้วอย่างมา
ให้พวกผู้ให้เถอะ ลงตัวลงตัวใดก็ลง
ลงไปเบิดทั้งสองทางนั่นแหละ
แล้วบอกกินน้ำ อร่อย
แม่น้องแทนขอเป็นค้าตั้งกล้องก่อนพี่น้องขอเป็นตากล้องก่อนสัวข้าวพี่น้องเอ้ย
นี่แล้วกินแล้วแล้วจับ
ตอนนี้กำลังวุ่นวายกัน
ตัวนี้เฮาบ่มีตัวนี้นะ
มันอยากไว้เอาเฮ็ดลงน้ำลังนี่แหละข่อย
สายนั่นก็สร้างในถ้วย
ข่อยย่านมันมันเฮ็ดเนาะ
เอาหมูลงเลย
คันซีนยังไข่เด้
น้ำคือบกเลยวะ
ได้บ่
มันโพดชะก้อนเลย
น้ำมันบ่ทันบดผดค่ะ
คนกินเลยนะ
อย่าสุกหลายแม่
แล้วมาเอาพี่
ลูกมันเป็นเฮ็ดนะหมอเนี่ย
โอ้ยอยากกินน้ำกระบอกเอา
จักมันก็บ่ให้กิน
ลงยังแม่
เอากินกิน จุ่มใช้เป็นชิ้นนี่นี่มากินโรตีเลย
เออก็ใส่ถ้วย พอดีแล้วตัวนี้น้ำตัวนี้
เอาให้มันกินที่แล้วมันหล่นเลย
มันโพ หน้าถ้วยเฮือนเฮาถ้วย
เอาแล้ว
ฮะ
มันจักว่าคนจักอยู่ด้วย
ทางเนี่ยที่เขาอย่างจักซื้อแบบ
ไม่ถูกอ่ะ
ยังจักคือแม่ต้องถาม
ถามเฮานี้
มาพี่จ้ามานี่เต้นต้นมันยังบ่จักซื้อแม่
บ่เต้น
ประเทศประเทศนี่เนาะประเทศ
เอาปล่อยลอยนะ
เลยคือบ่ค่าตั้งกล้อง
บัวขยาย
เฮกกะบาบเฮกกะบาบหญ้าพี่น้องเอ้ยนั่งย่องๆผู้ได้คางผู้ได้คางเจแอนคางไออ่อนนั่นน่ะ
นี่มานั่งพ่อเลย เอาอีกมือ
บ่บ่บ่เป็นหยัง
กำลังเอิญนี่นะ
พ่อน้องแท่นน่ะอุ้มลูกสองโตพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวผู้สิไปปล่อย เรียบร้อย
ไอ้ฮะ
ถืออยู่อันเฮ็ดเฮ็ดเค็มนะมัน
กูกินบ่
ปาดพี่น้อง ตอนนี้นะกำลังวุ่นวายกันอยู่
มันมันอั้นหูมันบ่
คนนั่งบางลมมันบอกเขา
เอาไปดูนี่นะ
ใส่ไม่แน่
ไปอยู่ข้างนอกนะ
เอาเนี่ย
บ่ได้กิน
เห็นหมูบ่
หมูบ่
อยากได้หมูบ่
มึงจะกินดอกหมูนั่น
มันอ่อนแล้ว
มันบ่สุก
ขาดมาใส่ร้อยโก้มึงน่ะมือมึงน่ะ ขาดมาใส่
กินดอกหัวมันนะ
จาก
เอามา ยังตักเอามา
แจ่วกับข้าวมันจ้างกระตื่นน้ำปลาเองเด้อ
เฮ้ยพูดตากไป
ของนอกมันพอแล้ว
กินเข้าไปกับข้าแถวปุ๊บ
เออมันมี
กินเข้าไปแล้วก็ดึงลากออกมา
ที่นี่ผู้พุดพุดพุดเลย
เอาตังมาให้มาชู
น้อยใหญ่ ร้อยถือจอง
กูล่างก็เสีย
เป็นปอบบอก
น้ำล่าง
บักอีลำนะโอ้บักอัมพลบักอัมพลมึงอย่ามาสอ
ไปเลย
ไว้
เคี้ยวไม่อ่าน
เอาไปได้ได้ปะคนปะฆ่าคนบาทนี่เขาปล่อยไก่กูตีกัน
ไปเขาซุ่ม
ไปเนี่ย
มันเอาไปปล่อย
เอ้ย
ตั้งให้ยังมันยังมาทันทุกเนี่ยนะ เอาวะเอาวะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
กินวะ
กำลังวุ่นวายกันพี่น้อง
มึงมึงมึงเลยแหละ
หามไปเอาน้ำเกี้ยวมาเลยหามพลอะไรนะ
หยุดให้ห้าวับให้มันเท่านั้นเด้อ
หามเอ้ย
มันเท่าย่างอยู่เด้อ
แม่งแทนสิคอขา
มานั่ง
เท่ามาแต่ใช้อีกแล้วเอาหูยังพังว่าเท่าอีกเลยพี่น้องเอ้ย
ไปไปมาประคำไป
เท่าเท่าบ่โอ้ย
เห็นขออยู่เลย
เท่าไหร่ล้านยังยังอยู่ยังยังอยู่
เห็นขออยู่
ก็คือลำพูนแปด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เออ
เขาว่ามันเข้าไป
แม่ไปถึงสารเสีย
สบายดี
ไปสอบกินมันก็สอบกินน้ำมันก็ได้คือกินน้ำมัน โอ้ยบ่มีเกินตักก่อนมาให้ร้านเนี่ย เอาบ่วงออกไปนะคะไปถาเทนผู้บ่วงนะ เขาอันเล็กน้อยเอา เอาเดี๋ยว โดย
ว่าฝีลายมาใส่
จะพูดตักพักตักยังเงาแน่นอน เซ็นเซ็นนะ เอามาเซ็นเซ็นพักเพิกนะแม่น้ำมันน้ำแม่ เอาเซ็นก่อน เดี๋ยวลงเถอะยายเอาก่อน
ที่มันเมื่อไร
มันหล่นมันกดเลย
ไปเลย
จิ้มชุกี้นะ
ไม่ใช่
มันใช่
เสบายเด้อพี่น้องเด้อข้ากินพี่น้อง
โดยสบายหลาย
เข้มอยู่ใช้เอิ้นเอาเบิดอ่ะเอามา
กินอะไรกิน
นี่แหละตอนพัก
ให้บุกินหมูเพราะว่ากินหมูแล้วเราในต้นพักคนอ่างเฮา
บอกมันตามมาอยากเป็น
ๆมาลงตัวตวนคือไหววันกันลงมา
ไม่ได้ไปหายแล้ว ให้เพื่อนน่ะ
แล้วเอาชูกระตักมาให้พ่อใหญ่มั้งเนี่ย
ซอย
จะเพิ่งจะซอยดูนี่ชูกระตักมาให้
อวยเพิ่นกันอายกันดิมันอายมันพักมึง
แจ่วแดงคือบ่แบ่งเอามาแจ่วแดง
ไอ้ต้นไงนี่ปลาซอย
ยิงว่า
บอกมันคือทาง
มันอยากร้านมัน
บ่พัก
มันผดมันก่อน
สบายดีพี่น้องแดดกำลังจะมาไล่
งานเกิดอยู่พันปังนี่แหละมันนี่คือสิบเห็นที่เด็ดน้องแทนพี่น้อง ผูกตัวป่วนนะพี่น้องเอ้ยอุ้มหมูอุ้มมาอยู่แถวกองไผ่นะช่วย
เอายัง
เหล่าใจกัน
ลื่น
อาบน้ำมาป่านนี้มึงเอ้ย
มียังในนี่นะมีแต่
อาบน้ำมา
ก็ยังว่ากินอยู่
เอามาลงกระทังเดี๋ยว
โอ้ยบักกำพ่นตายกับขาจู
พ่อใหญ่เพิ่นกินอยู่เทิงพี่พี่น้อง รอรุ่นอีกพี่น้องเอ้ย กินกับเด็กๆเพิ่น แซ่บบ่แซ่บ
ใจหลายๆเด้อ
มาแม่มาอุ้มมาพี่ลูกมาอุ้มมาพี่ นี่นี่นี่ อุ้มมากินน้ำอันนี้ คอยลูกคอยมาสิ
เออมึงก็บ่ใส่ยังให้กูเนาะ
อุ้มไปอุ้มไป
แม่งแทนก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะพี่น้อง แล้วก็ขอขอบคุณแม่หลายๆที่ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเกลือให้อิ่มเนาะ
ไปลูกเอาไป
เลี้ยงให้อิ่มให้พอ แม่น้องแทนก็สิได้ลา
เด้อขอให้ร่ำให้รวยเด้อปีใหม่เด้อขอให้ถึกเลขสามตัวหกตัวเด้อที่มาเลี้ยง
โอ้ยสาธุ
ถึงเลขหกโตสามตัวก็แล้วถึงเลขกัน
นี้รางวัลที่
ถึงเลขเจ็ดโตแปดโตกันแล้ว
สลองปีใหม่ล่วงหน้าเนาะ
หกโตโอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊อย่าเอาลายสองโตก็แห้งเลยนะ สองโตให้แหมันถึงค่ะ
ของเขาคือผดเดี๋ยวชั่ว
อาบน้ำให้ก็ห้องให้มาเลย
อืมอาบตัวดำนะห้องอาบน้ำให้นะห้อง
มันมันอะไรมันแขะน้ำ
เพราะว่าอา
เท้าน่ะบ่ได้ห่อนนะ
บ่ได้ห้องเพราะมันมันมันกี่ห้อน มันมักห้อน
ห่อนเลยอากาศนะแดดเปียกเลย
ไปพี่น้องแม่แตงกับสิได้ลาคลิปนี้แล้วพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องแทนลาเลย
พี่น้องน้ำจิ้มนะแซ่